เบื้องลึกสามเจ้าหญิง จากสามัญชนสู่รั้ววัง แต่เพราะวิบากกรรมอันใด จึงปลดสู่สามัญชน ชีวิตดั่งละคร ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี 13 ปีในรั้วพระราชวัง สูงสุดคืนสู่สามัญ ดูจะเป็นวลีที่เหมาะสมสุด หากจะขออนุญาตเอ่ยถึง ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ตกเป็นข่าว ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในรอบปี 2557 เนื่องจากอดีตคือ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร แต่ปัจจุบันคือสามัญชนคนเดินดิน หลังจากกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์ ซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท และพระราชทาน พระบรมราชานุญาตแล้ว เรื่องของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ถูกจับจ้องของสังคมไทย ทั้งคุณาปการที่ท่านผู้หญิงที่ได้ปฏิบัติกรณียกิจไว้ ขณะดำรงอิสริยยศ และสิ่งต่างๆอีกมากมาย เส้นทางของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ก่อนเดินเข้าสู่พระราชวงศ์และกลับออกมาเป็นประชาชนสามัญธรรมดาอีกครั้ง เดิมมีชื่อเล่นว่าอีท เกิดเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2514 ที่จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นธิดาคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนของนายอภิรุธและนางวันธนีสุวดี ด้านการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย อนุกูลราช จังหวัดสมุทรสาคร ต่อมาสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย ก่อนจะเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาการจัดการทั่วไป หลักสูตร 4 ปี เมื่อปี 2540 และได้รับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2545 และทรงสำเร็จการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต คหกรรมศาสตร์ ภาคพิเศษ สาขาวิชาการพัฒนาการครอบครัวและเด็ก คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยคะแนนเฉลี่ย 3.94 ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เข้าถวายการรับใช้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ตั้งแต่ปี 2536 ในฐานะข้าราชการพลเรือนในพระองค์ นอกจากนี้ยังได้ถวายงานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในด้านศิลปาชีพ และได้จดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย จากนั้นเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2544 เข้ารับพระราชทานน้ำพระมหาสัง จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อมาวันที่ 6 พฤษภาคม 2547 เข้ารับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาขึ้นเป็น หม่อมศรีรัตน์มหิดลณอยุธยา ในเวลาต่อมา หลังจากมีประสูติการพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2548 จึงได้รับการสถาปนาเป็น พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 พร้อมกับได้รับสถาปนาเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2548 ในระหว่างดำรงฐานันดรศักดิ์เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพ 904 เป็นราชองครักษ์พิเศษ เป็นนายทหารพิเศษประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ และเป็นผู้อำนวยการสำนักเวชศาสตร์ครอบครัว กรมแพทย์ทหารบก นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโครงการแห่งพระองค์ไว้หลายโครงการ เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ ได้แก่ โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ศูนย์ศรีทวีรักษ์ สตูดิโอ สุโขโยคะ ศิลปาชีพ 904 เฮาส์โชว์ เป็นต้น นี่คือเส้นทางของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ที่ได้ขึ้นสู่จุดสูงสุด ก่อนที่วันที่ 11 ธันวาคม 2557 จะเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิต คล้อยหลังวันคล้ายวันเกิดเพียง2 วันของท่านผู้หญิง ก็มีพระราชกิจจานุเบกษา เล่ม 131 ตอนที่ 29 เผยแพร่เรื่องลาออกจากฐานันดรศักดิ์ สิ้นสุดการเข้าสู่พระราชวงศ์ของท่านผู้หญิงศรีรัตน์และพ้นจากวังสุโขทัย หลังจากจดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2544 การกลับสู่สามัญครั้งนี้ตอกย้ำในเรื่องเครือญาติของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ที่ถูกดำเนินคดีอาญาหลายกระทง ไล่เรียงจากคดีทุจริตของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มีศักดิ์เป็นอาของท่านผู้หญิง ก่อนจะนำไปสู่การขยายผลจับกุมเครือญาติของท่านผู้หญิงอีกมากมาย ในนามสกุลอัครพงษ์ปรีชาที่เป็นนามสกุลพระราชทาน ตามความผิดอาญากระทำผิดฐานแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง หาประโยชน์เข้าใส่ตนเอง และคดีอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้ว จากการจับกุมเครือข่ายแอบอ้างสถาบันครั้งนั้นเองทำให้สังคมเกิดข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับคดีอาญาทุจริตเรียกรับประโยชน์หลายพันล้าน รวมถึงตัวผู้ต้องหาที่กระทำผิด เพราะหลายคนทราบดีว่าผู้ที่ถูกจับกุมไปนั้น เกี่ยวพันกับเครือญาติท่านผู้หญิงศรีรัตน์โดยตรง อย่างไรก็ตาม หลังจากลาออกจากฐานันดรศักดิ์แล้ว ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ก็เลือกจะเดินทางไปทำบัตรประชาชนใหม่ทันที โดยใช้คำว่านางสาวนำหน้านามศรีรัตน์และเลือกที่จะไปพักอยู่ และขออยู่อย่างสงบที่บ้านสุวดี ตั้งอยู่เลขที่ 149 หมู่ 6 บ้านวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นบ้านของนายพิรุธและนางวันธนีสุวดี ผู้เป็นบิดาและมารดา ท่านผู้หญิงศรีรัตน์เลือกที่จะเก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้านพัก โดยบริเวณด้านหน้าบ้านพัก มีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด จากเจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่ ขณะที่กองทัพสื่อมวลชนทุกแขนงหลักทำข่าวความเคลื่อนไหวของท่านผู้หญิงอย่างต่อเนื่อง กระทั่งวันที่ 17 ธันวาคม 2557 มีจดหมายน้อยออกมาจากบ้านพัก เขียนด้วยลายมือของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ใจความว่าเราขอขอบพระคุณผู้สื่อข่าวทุกท่าน ที่ให้ความเป็นห่วงเป็นใย คอยติดตามเสมอมา เราขอความกรุณาผู้สื่อข่าวทุกท่านด้วย ช่วงนี้เราขออยู่ปฏิบัติธรรมเงียบๆในบ้านหลังนี้ พร้อมครอบครัวด้วยความสงบค่ะ ลงชื่อศรีรัตน์ 17 ธันวาคม 2557 เป็นข้อความบ่งบอก ถึงความเป็นอยู่ของท่านผู้หญิง พร้อมขอร้องกับสื่อมวลชนให้หยุดรบกวน การเดินทางที่แสนยาวไกลของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ที่เดิมจากสามัญชนสู่ชั้นฟ้าดวงดาว แต่ทุกวันนี้ก็กลับมาเป็นคนธรรมดาสามัญดังเช่นเคย กระนั้นก็ตาม สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชได้พระราชทานเงิน จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เพื่อพระราชทานให้ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ใช้ในการดำรงชีพและดูแลครอบครัว จะด้วยเหตุผลหรือข่าวลือมากมายที่สะพัดในสังคมเกี่ยวกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์แต่เชื่อได้ว่าสิ่งที่ท่านผู้หญิงได้เคยปฏิบัติกรณียกิจไว้ ขณะดำรงอิสริยยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ก็ยังคงสร้างคุณูปการหลายอย่างให้กับประเทศชาติ และอีกหนึ่งท่าน คือท่านพันโทหญิงสุจาริณีวิวัชรวงศ์หรือเดิมคือ หม่อมสุจาริณี มหิดลณอยุธยา เคยเป็นหม่อมในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงตำแหน่งอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร และเป็นอดีตนักแสดงชาวไทย มีชื่อแรกเกิดว่า ยุวธิดาผลประเสริฐ และเคยใช้ชื่อในการแสดงว่า ยุวธิดาสุรัสวดี มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ และละครจำนวนหนึ่ง ช่วงปีพุทธศักราช 2520 ถึง 2522 แล้วออกจากวงการบันเทิง ท่านเป็นพระมารดาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ปัจจุบันสุจาริณี และพระราชโอรสทั้งสี่องค์ ได้แก่ จุฑาวัชระ วิวัชรวงศ์ วัชระเรศร วิวัชรวงศ์ จักรีวัชระ วิวัชรวงศ์ และวัชรวี วิวัชรวงศ์ พำนักอยู่สหรัฐอเมริกา ซึ่งทั้งสี่องค์ถูกถอดฐานันดรศักดิ์ชั้นหม่อมเจ้า ชีวิตตอนต้น สุจาริณีมีชื่อแต่แรกเกิดว่า ยุวธิดาผลประเสริฐ เป็นธิดาของธนิตผลประเสริฐ และเยาวลักษณ์ โกมารกุล ณ อยุธยา สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์ ธนิตผลประเสริฐ บิดาของเธอเป็นอดีตนักแต่งเพลงและนักดนตรีของวงดนตรีสุนทราภรณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้สมัครเป็นหน่วยกล่อมขวัญในกองทัพไทยช่วงสงครามเกาหลีและสงครามเวียดนาม ทั้งนี้บันทึกจากหนังสืออนุสรณ์สุนทราภรณ์ ครบรอบ 30 ปี ระบุว่าธนิตเขียนทำนองเพลงให้วงดนตรีสุนทราภรณ์จำนวน 300-400 เพลง ส่วนมารดาเป็นอดีตนักร้องวงดนตรีสุนทราภรณ์มีผลงานเพลงจำนวนหนึ่ง ในวงการบันเทิง สุจาริณีเข้าสู่วงการแสดงจากการชักนำของสรินทิพย์สิริวัลโดยใช้ชื่อในการแสดงว่า ยุวธิดาสุรัสวดี และยุวธิดาผลประเสริฐ ที่เป็นชื่อจริงด้วย แสดงละครโทรทัศน์เรื่องกฎแห่งกรรม และมนุษย์ประหลาด จากนั้นรับบทตัวประกอบในภาพยนตร์ 15 หยกหยก 16 ไม่ยอน พุทธศักราช 2520 กำกับโดยชนะคราประยูร และบทรองในเลือดในดิน พุทธศักราช 2520 คู่กับสรพงษ์ชาตรี และอรัญญานามวงศ์กำกับโดยสมสกุลยงประยูร และได้รับบทนำเป็นช้อยในภาพยนตร์เรื่องแสนแสบ พุทธศักราช 2521 คู่กับไพโรจน์สังวริบุตร กำกับโดยไพรัตน์กสิวัฒน์ ไอ้ถึก พุทธศักราช 2522 คู่กับสรพงษ์ชาตรี กำกับโดยจรัญพรหมรังสี อำนวยการสร้างโดยชาญมีศรี และหัวใจที่จมดิน พุทธศักราช 2522 กำกับโดยเชามีคุณสุด คู่กับพิสมัยวิไลศักดิ์ พิสารอัครเสรณี อุเทนบุญยง และมารสีณบางช้าง ช่วงเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2522 ยุวธิดาได้ออกจากวงการบันเทิง โดยปรากฏตามข่าวเพียงว่า เธอ ยุวธิดาผลประเสริฐ อดีตนางเอกดาวรุ่ง หันหลังให้กับวงการบันเทิงด้วยความจำเป็นหลายประการ อภิเษกสมรสและการหย่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะนั้นยังดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และอภิเษกสมรสกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถแล้ว ได้มีปฏิสันถารกับสุจาริณี ที่ขณะนั้นเป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียง และมีความสัมพันธ์ต่อกันช่วงปี พุทธศักราช 2522 ถึง 2530 ก่อนอภิเษกสมรสกัน สุจาริณีได้ให้ประสูติพระโอรสธิดาจำนวน 5 องค์ ได้แก่ 1. จุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์หรือท่านชายอ้วน 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2522 2. วัชระเรศร วิวัชรวงศ์หรือท่านชายอ้น 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 3. จักรีวัชระ วิวัชรวงศ์หรือท่านชายออง 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2526 4. วัชรวี วิวัชรวงศ์หรือท่านชายอิน 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2528 5. สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา หรือทูลกระหม่อมสิริวัณวรี 8 มกราคม พุทธศักราช 2530 ล่วงมาในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ทั้งสองได้อภิเษกสมรส โดยมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชดำเนินมา แต่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มิได้เสด็จพระราชดำเนินด้วย หลังพระราชพิธีอภิเษกสมรส จึงเปลี่ยนชื่อเป็นหม่อมสุจาริณีมหิดลณอยุธยา ทั้งยังได้รับการแต่งตั้งให้มียศเป็นพันตรีหญิง แห่งกองทัพบกไทย และปรากฏตัวร่วมกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในพระราชพิธีต่างๆ หลังพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช 2539 หม่อมสุจาริณี และพระโอรสธิดาทั้ง 5 องค์ ได้หลบหนีไปยังประเทศอังกฤษ ด้วยเหตุขัดแย้งกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทำให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงติดใบประกาศรอบพระตำหนักนนทบุรี กล่าวหาว่าหม่อมสุจาริณีคบชู้กับพลอากาศเอกอนันต์รอดสำคัญ ทหารอากาศวัย 60 ปี ตามมาด้วยการถอดยศทหารอากาศคนดัง กล่าว ด้วยข้อหาผิดวินัยและหลบหนีคดีอาญา หลังหม่อมสุจาริณีหลบหนีไปยังต่างประเทศ เธอและพระโอรสทั้งสี่องค์ ถูกถอดจากฐานันดรศักดิ์และตำแหน่ง และใช้นามสกุลพระราชทานว่าวิวัชรวงศ์ ขณะที่หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชร พระธิดาองค์เล็กได้กลับสู่ประเทศไทย โดยอยู่ในการดูแลของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปัจจุบันคือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ส่วนสุจาริณีและพระโอรสทั้งสี่องค์ ได้พำนักในสหรัฐอเมริกาจนถึงปัจจุบัน ย้อนประวัติอดีต เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้รับโปรดเกล้า สถาปนาเมื่อ 28 กรกฎาคม 2562 ก่อนถูกถอดฐานันดรศักดิ์ในวันที่ 21 ตุลาคม 2562 เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2562 ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่ พระบรมราชโองการประกาศเรื่องให้ข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหาร พ้นจากตำแหน่ง ถอดฐานันดรศักดิ์และยศทหาร ตลอดจนเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตรา เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เนื่องจากกระทำความผิดราชสวัสดิ์และไม่จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ต่อต้านการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แสดงความกระด้างกระเดื่องต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แอบอ้างพระราชกระแสไปกระทำการหรือสั่งการให้บุคคลต่างๆ ปฏิบัติตามคำสั่งของตน สำหรับประวัติอดีตเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีมีดังนี้ อดีตเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า สถาปนาเป็นเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 อดีตเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2528 จังหวัดน่าน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนราชปิโยรสา ยุพราชานุสรณ์ ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม ตำบลท่าวังผา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน โดยในปีพุทธศักราช 2551 สำเร็จการศึกษา ระดับชั้น ปริญญาตรี พยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก รุ่นที่ 41 ปีพุทธศักราช 2551 ประวัติด้านการศึกษา หลักสูตรทางทหาร สำเร็จหลักสูตรทหารอาสามหาดเล็กราชวัลลภ มวก.หญิง รักษาพระองค์ ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จฝึกหลักสูตรหน่วยทหารทรหด ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการฝึกหลักสูตร Combat Qualifying Course Jungle Warfare ของหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรชั้นนายร้อย หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ชั้นนายพัน หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบ ปี 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรหลักประจำ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ชุดที่ 95 ปีการศึกษา 2560 ประวัติด้านการศึกษา หลักสูตรพิเศษและการบิน สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ รุ่นที่ 292 ปีพุทธศักราช 2558 การศึกษาดีเด่นประกอบด้วย กระโดดร่มตัวเปล่าในเวลากลางวัน และกระโดดร่มประกอบเครื่องสนามในเวลากลางวัน สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศนาวิกโยธิน ของโรงเรียนทหารนาวิกโยธิน ปีพุทธศักราช 2560 กระโดดร่มในเวลากลางคืน ทบทวนหลักสูตรส่งทางอากาศของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ปีพุทธศักราช 2562 กระโดดร่มในเวลากลางคืน ศึกษาภาควิชาการบินของโรงเรียนการบินกองทัพอากาศไทย กำแพงแสน และทำการฝึกบินกับเครื่องบินบฟ 16 ก ปีพุทธศักราช 2561 ศึกษาหลักสูตร Private Pilot License ณ โรงเรียนการบิน เจเซนแวง สหพันธ์สาธารณ รัฐเยอรมนี ประวัติการรับราชการและการถวายงาน ปีพุทธศักราช 2551 พยาบาลประจำแผนกห้องฉุกเฉิน กองการพยาบาล โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ปีพุทธศักราช 2551 ถึง 2555 พยาบาลประจำแผนกอายุรกรรมหญิง กองการพยาบาล โรงพยาบาลอานันทมหิดล ปีพุทธศักราช 2555 ดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานในพระองค์ ประเภททั่วไป ระดับชำนาญงาน งานศิลปาชีพ 904 ฝ่ายกิจการพิเศษ ประจำราชสำนัก โครงการในพระองค์ และการพระราชกุศล ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ปีพุทธศักราช 2557 ดำรงตำแหน่งเจ้าพนักงานในพระองค์ ประเภททั่วไป ระดับอาวุโส งานพระราชกุศล และพระราชานุเคราะห์ โครงการในพระองค์ ฝ่ายราชเลขานุการ กองกิจการในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ปีพุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่ง รองผู้บังคับกองร้อยทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ 3 ศูนย์ฝึกทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ โรงเรียนทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันตรี ปีพุทธศักราช 2558 ดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานในพระองค์ ประเภททั่วไป ระดับอาวุโส งานพระราชกุศล และพระราชานุเคราะห์ โครงการในพระองค์ ฝ่ายราชเลขานุการ กองกิจการในพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สำนักพระราชวัง ปีพุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่ง ประจำหน่วยทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันเอก ปีพุทธศักราช 2551 ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับกองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันเอกพิเศษ ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่ง รองผู้บังคับการ กรมทหารรักษาวังมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ การถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันเอกพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพันเอกพิเศษ ประวัติการรับราชการและการถวายงาน ปีพุทธศักราช 2562 ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองปฏิบัติการกิจการ ราชสำนัก กรมกิจการวัง ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กรมฝ่ายเสนาธิการ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลตรี ปฏิบัติหน้าที่รองผู้บังคับการ กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับกองพันราชสำนัก กรมทหารรักษาวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2562 ปฏิบัติหน้าที่ราชองครักษ์ในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสบการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ ปีพุทธศักราช 2560 ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บังคับแถวแซง เสด็จขบวนพระบรมราชอิสริยยศ ในการพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งองครักษ์คู่เคียงพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ยามถวายพระเกียรติ พระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร